ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอรายงานตัวค่ะ ชื่อจริงชุติวรรณแสงสำลี ชื่อทางธรรมนะคะ ก็เพียรผ่องพุทธกล้าจน ชื่อเล่นไหม ปัจจุบันเป็นจิตอาสาประจำอยู่ที่ภูผาพระน้ำสวนตาลบุญแปดค่ะ ก็เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่ห้าค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านแล้วก็ขอจบหลักสูตรหก เดือนด้วยนะคะ เพราะว่าได้สมัครรุ่นที่หนึ่งไว้ <laughs> ก็ การบ้านในวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าทุกข์หายฉับพลันค่ะ แต่มันเป็นอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ก็จะมานำเสนอในวันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว หกสิบสี่ นะคะ ใหม่ก็ได้รับอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ทางด้านที่มีเคียวเนี่ยตกใส่ศีรษะ เคียวที่มันโค้งๆนะคะ เอ่อ มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าไหมเนี่ย จะ ตั้งใจจะไปบำเพ็ญร่วมกับพี่น้องที่แปลงพ้นทุกข์เพื่อไปเก็บถั่วแปะ แต่ด้วยไหมที่มีตัวกิเลส กิเลสยึดติของไหมว่าตรงแปลงพ้นทุกข์ข้างล่างน่ะ มันก็ยังมีถั่วแปะอยู่ มันก็จะมีคนไม่ค่อยได้ไปเก็บ แล้วเราเดินมาแล้วน่ะ อย่าเสียทีเลย เราก็ไปก่อนดีกว่า เราเดินไปเก็บถั่วแปะ มันก็เก็บด้วยความยากลำบากเนาะ มันก็เห็นมันมีทุกข์แล้วอะ แต่เราลองไม่เห็นทุกข์นะคะ มันจะใช้มือดึงใช้เคียวดึง มันก็เก้งๆกังๆ แล้วมันก็ได้น้อยอยู่นะคะ มันก็มีผึ้งมีแมลงมาตอมด้วยอะ แต่เราก็ยังไม่เห็นทุกข์อยู่ตรงนั้น เราก็ยังดื้อดึงที่จะเก็บอยู่จนสักครู่หนึ่งแล้ว เราก็เห็นว่ามันไม่ไหวแล้วแหละ มันพอแล้ว เราก็ตัดสินใจไม่เอาดีกว่า ทีนี้ก็เริ่มเห็นทุกข์ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เดินกลับมา เดินกลับมาแล้วก็แบกถุงถั่วแปะพร้อมกับเคียวเนี่ยไว้บนไหล่ ไม่เหตุวิบากของอะไรก็โดนใจนะคะ ให้เราเนี่ยมือมันหมด มือมันไม่ค่อยมีอะไรนะ มือมันอ่อนล้านะ เพราะเราไปใช้แรงมือเยอะอยู่ เคียวที่เราแบกมาสูงๆอ่ะ มันหล่นทิ่มใส่หัวกลางกระบาลเลยนะคะ จึ๊ก <laughs> พอหล่นปุ๊บจุ๊กเนี่ย ใจเราอ่ะมันรู้สึก สะดุ้งไหม มันก็สะดุ้งนิดนึงนะ แต่ใจเรามันรับรู้ถึงความเร็วของผัสสะที่มากระทบเนี่ย มันก็มีความแรงแล้วมันก็แหลมจึ๊กพอสมควรเลยนะ แต่เราก็รับรู้ถึงอาการใจของเราว่ามันมีความกลัวมีความหวั่นไหวไหม เราก็รีบบอกเลยว่า โอ้ รับเต็มเต็ม หมดเต็มเต็ม รับเท่าไหร่ หมดเท่านั้น ยินดีรับ ไม่กลัว ไม่หวั่นไหว แล้วทันใดนะ เราก็สังเกตดูเวทนาทางใจเรามันก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้อะไร เรามีความยินดี แต่ทางกายนั้นน่ะ เรารู้สึกว่ามันมีลมอะไร วิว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 ออกมาจากหัวของเรานะคะ เราก็ ก็ยินดีว่ากายมันก็ไม่ได้เจ็บปวดแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรมากนะคะนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อมาตาลีเนี่ยเขามาเตือนแล้วแหละ <laughs> ว่าเราเนี่ยอย่าไปทำอะไรคนเดียวเราไปทำกับหมู่ดีกว่าไปเก็บถั่วแปะบนพ้นทุกข์จะดีมากกว่าก็เลยตัดสินใจไปที่แปลงพ้นทุกข์นี่ก็คือทุกข์หายฉับพลันนะคะที่ในตอนนั้นเราสามารถที่จะล้างใจในทุกเหตุการณ์ที่เราได้รับอยู่เราถ้าเรายังล้างไม่ได้ถ้าเปรียบเหมือนกับสมัยก่อนเวลาไหมมีอะไรมากระแทกศีรษะเนี่ยนะคะไหมจะเกิดความทุกข์ความกังวลต่างๆไหมจะไม่ยินดีและไหมก็เห็นว่าเป็นวิบากร้ายเราก็จะทำให้ทุกข์ทับถมตนแล้วเราก็จะเกิดอาการต่างๆทางศีรษะเช่นอาจจะ ความจำจดจำอะไรได้ น้อยเราต้องเขียนบันทึกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเพราะว่าสายตาเราไม่ดีด้วยฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยแว่นตา ในการที่จะเรียนรู้ภาษาแต่พอเราได้มาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ความที่เราได้เรียนรู้ว่าใจที่มันยินดีที่จะรับเหตุการณ์ร้ายได้ทุกสถานการณ์แล้วเนี่ยมันพลิกไปเลยนะคะมันทำให้สมองของเราเนี่ยนะคะมันก็เป็นปกติอยู่อย่างนั้นและ เราก็ได้ใช้ในการดูแลตัวเองสังเกตว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงเดือนนี้สี่เดือนแล้วนะคะเรากลับมีพัฒนาการสมองที่มันดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเราก็ใช้หลักของ คบมิตรดีก็คืออยู่ในหมู่มิตรดีฟังสภาวะจากพี่น้องเข้าร่วมกิจกรรมกล้าที่จะเข้ารายการสายด่วนสุขภาพกล้าไปร่วมทบทวนธรรมแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆกล้าที่จะเข้าไปพิงเชือกอยู่กับพี่น้องในหมู่กลุ่มกล้าที่จะตอบคำถามตรงนี้นะคะก็เป็นเป็นพลังให้เราได้เรียนรู้ด้วยแล้วเราก็ได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษที่จะนำมาลดละความอยากของเรามันก็ลดน้อยลงน้อยลงตรงนี้มันก็ทำให้เราเกิดปัญญามีตาในขึ้นมาตาในที่เราจะชำระกิเลสของเราว่าสิ่งไหนที่เรา ไม่เสพแล้วในเรื่องของกามเราลดน้อยลงและสิ่งไหนในเรื่องของอัตตาตัวยึดดีตัวยึดมั่นถือมั่นเราก็ลดน้อยลงตั้งศีลขึ้นมาปฏิบัติและที่สำคัญที่เราเห็นผลดีในความจำของเราแทนที่มันจะถดถอยลงอ่ะแต่มันกลับมีพลังเรากลับเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วประสาทสัมผัสของเราดีขึ้นเราทำเรื่องนามของเราได้แล้วเราก็ทำเรื่องกายของเราควบคู่ไปด้วยทุกตอนเช้านะคะมันมีอากาศหนาวมันทำให้เราเนี่ยไม่ไม่อยากอาบน้ำแต่บางครั้งเราก็ต้องฝืนไปอาบน้ำเพื่อให้ร่างกายของเรามันสะดุ้งรับความเย็นพอมันสะดุ้งรับความเย็นมันจะไปกระตุ้นศีรษะของเราให้มีการขนลุกอ่ะพอมันขนลุกสู้ๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะซาบซ่านไปทั้งตัวเลยนะคะมันทำให้สมองของเราดีแต่ถ้าเรายังกลัวยังหวั่นไหวอยู่เราไม่กล้าอาบน้ำตอนเช้าเนี่ยสมองของเรามันก็จะไม่รับการการ อะไรอ่ะการกระตุ้นนะคะมันก็ใช้วิธีนี้ที่จะกล้าที่จะไปสู้กับผัสสะของน้ำที่เย็นและที่สำคัญเราต้องเรียนรู้เมื่อกายเราทุกข์ไปทำงานที่ไหนที่มันเหนื่อยอ่อนล้าเราต้องอย่าลืมกินน้ำเป็นระยะระยะจิบๆเราสังเกตดูว่าถ้าเราขาดน้ำเนี่ยเลือดของเรามันจะข้นพอเลือดของเราข้นปุ๊บความสมองของสมองอะไรนะสมองที่มันฝ่อมันจะเริ่มเข้ามาเลยนะมันจะเริ่มเหนื่อยๆล้าๆหายใจติดขัดหายใจไม่สะดวกมันจะหลงหลงลืมลืมแต่ถ้าเรากินน้ำบ่อยๆเป็นประจำมันก็จะไปเลี้ยงสมองของเราการที่ใหม่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยเพื่อจะชี้แบ่งปันด้วยว่าสมองของเราเนี่ยนะเราสามารถดูแลมันได้ถึงแม้ว่ามันจะมีความเสื่อมเกิดดับเกิดดับไปตามวัยสังขารของร่างกายเราแต่มันก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้ว่าวิบากกรรมที่เราได้รับเนี่ยเกี่ยวกับสมองทำไมมันเกิดขึ้นบ่อยจังตอนเราเด็กๆเราไปทำอะไรมาเราก็ได้ จำสัญญาว่าอ๋อเราเคยฆ่าปลามาเคยฆ่าปลาดุกเคยฆ่าปลาช่อนแต่วิบากอันนี้มันยังไม่หมดมันก็มาเป็นระยะระยะเรามาทำดีในหมู่มิตรดีแล้วยังเจอวิบากนี้อีกเหรอวิบากของอะไรที่มันต้องกระทบกระเทือนทางหัวเนี่ยนี่เคียวมันแหลมขนาดนี้นะมันดังจึ๊กเข้าไปเลยเนี่ยสี่เดือนแล้วที่มันไม่ได้เป็นอะไรมันก็แต่ทำให้เรากลับมีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมเราก็เรียนรู้ในเรื่องของนามของเราแล้วก็ทำที่กายของเราด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะในการกินอาหารเนี่ยการเคี้ยวที่ใช้ฟันกรามทั้งสองข้างอ่ะต้องสลับไปสลับมาเคี้ยวให้มันละเอียดลงที่สำคัญเราต้องใจเย็นในการกินอาหารค่ะการที่เราใจร้อนรีบๆกินหรือตัดสินใจทำอะไรลงไปด้วยความรีบร้อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดกรดเกิดความร้อนเกิดความดันความร้อนขึ้นหัวสมองยิ่งร้อนยิ่งกว่าเดิมตามที่สมองยิ่งร้อนขึ้นเนี่ยจะทำให้ความจำของเราถดถอยลงแต่ถ้าเรามีความเย็นในการปรับสมดุลร้อนเย็นทั้งกายและใจนะคะทำให้สมองของเราดีและคิดว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมการงานใดๆถ้าเราเอาการลดกิเลสเป็นตัวตั้งอุปสรรคต่างๆที่เราได้รับเนี่ยมันทำให้เราที่จะสามารถที่จะรับผัสสะตรงนั้นได้ด้วยใจที่เป็นสุขผ่องใสค่ะอันนี้ก็ขอโอกาสที่จะส่งการบ้านไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณครูรุแล้วก็พี่น้องทุกท่านด้วยค่ะ ก็พี่น้องครูรุมีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำได้ค่ะ จบแล้วค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนาค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ อ่ะ ไม่ไม่ขอสอบจบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวันก่อน เมื่อวานกับวันก่อนได้ได้เข้าได้เข้าร่วมฟังอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ฟังค่ะ
ค่ะ เพราะว่าหมายหมายจะอยู่ในรุ่นสมัครในรุ่นที่สองนะคะสมัครในรุ่นที่สอง
อ๋อเหรอคะ
แต่ว่าวันนี้รุ่นที่สองสามารถสอบจบได้ถ้าได้ร่วมกิจกรรมในวันที่ผ่านมาด้วยนะคะ ค่ะ
อืม ค่ะ
โอเคค่ะ ของหมายก็เป็นสอบจบได้นะคะ